พาราเบนในสกินแคร์ที่คนเขากลัวๆกัน จริงๆแล้วมันอันตรายจริงเหรอ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่สนใจเกี่ยวกับการดูแลผิวจะต้องเจอคำนี้นะครับคำว่า paraben free หรือปราศจากพาราเบน พาราเบนเนี่ยมันเป็นชื่อของกลุ่มสารฮะเมทิลพาราเบน เอทิลพาราเบน โพรพิลพาราเบน แล้วก็รวมถึงบิวทิลพาราเบน ที่มันเริ่มเป็นกระแสก็เพราะว่าประกาศนี้ครับของยุโรปนะเขาบอกว่าบิวทิลพาราเบนหรือพูดง่ายๆคือหนึ่งในสี่ตัวของพาราเบนเนี่ยเขาพบว่ามันมีผลเสียต่อระบบร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนต่างๆ การสืบพันธุ์ต่างๆ เขาก็เลยประกาศแบนครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าพาราเบนทั้งกลุ่มมันจะอันตราย เมทิลพาราเบนเนี่ยนะมีการใช้มา สี่สิบถึงห้าสิบ ปี มีข้อมูลศึกษาว่าปลอดภัยถ้าใช้น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย.ของทุกประเทศเขาจะกำหนดอยู่แล้วฮะว่าถ้าจะใช้เนี่ยใช้ได้ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่ปริมาณการใช้จริงๆนะฮะประมาณแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ส่วนใครที่ทาสกินแคร์ทับกันหลายๆชั้น มันไม่ได้แปลว่าคุณจะได้ความเข้มข้นของพาราเบนมากขึ้นนะครับ ปริมาณอาจจะมากขึ้น แต่ความเข้มข้นมันก็ยังเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นพี่ฝุ่งไม่อยากให้กลัวพาราเบนมากเกินไป การเลี่ยงไม่ใช้พาราเบนไม่ได้แปลว่าปลอดภัยครับ ในฐานะที่พี่ฝุ่งเป็นนักวิจัยสกินแคร์นะ เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าใช้น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะปลอดภัย เพราะฉะนั้น เอ เอ็ม ที เนี่ยเราจะไม่ได้เคลมเลยเรื่องพาราเบนฟรี อย่างพวกครีมทั่วไปก็ใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นมาร์กหน้าที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งแบบนี้ การปนเปื้อนของเชื้อโรคก็ต่ำ ก็ใส่น้อยกว่านั้นมากเลย รับรองได้ว่าปลอดภัยแน่นอนครับ